ท่านใดอยากมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เคล็ดลับเสริมดวงมีดังนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของคนที่อยากจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ว่าจะมีเคล็ดลับเสริมดวงอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งท่านใดที่อยากจะถูกรางวัลนะครับ หรืออยากจะโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ลองรับชมรับฟังดูนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า คนที่มีโชคลาภอยู่เสมอนะครับ ก็มักจะเป็นคนนะครับ ที่ชอบทำบุญให้ทานอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นนะฮะถ้าท่านใดที่อยากจะเอาดีในทางด้านนี้นะครับ ในทางการเสี่ยงโชคนะฮะก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับคนที่ยากไร้หรือคนที่ กำลังเดือดร้อนนะฮะมาขอความช่วยเหลือกับเรานะครับ และเมื่อเราช่วยเหลือหรือให้เขาไปแล้วนะครับ ก็อย่าไปคิดเสียดายนะฮะหากเราช่วยเขาได้เราก็รีบช่วย เพราะอานิสงส์จากการช่วยคนที่กำลังเดือดร้อนนี้นะครับ จากการที่เราช่วยด้วยใจที่มีเมตตาท่านว่าจะส่งผลให้เรานั้นมีโชคมีลาภนะฮะและก็มีความโชคดีเร็วมากนะฮะแต่ถ้าหากท่านใดนะครับเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ และก็รักษาศีลอยู่เสมอ เมื่อบุญบารมีถึงพร้อมนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาขวางโชคลาภของเราด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากเราอยากจะมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะฮะก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานอยู่เสมอนั่นเองครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า การที่คนเราจะถูกหวยนะครับ หรือถูกรางวัล ถูกลอตเตอรี่ หรือโชคดีนะครับ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆนั้นนะครับ โดยแท้จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างยากนะครับ เพราะคนที่จะมีโชคมีลาภก็มักจะโยงใยอยู่กับผลแห่งกรรมด้วยนะ นั่นก็คือ ผลของการกระทำนั่นเองนะครับ ท่านว่าใครที่ทำความดีนะครับ และหมั่นทำบุญทำทานอยู่เสมอ อานิสงส์นั้นนะครับ ก็ย่อมจะส่งผลให้พบเจอกับสิ่งดีๆนะ และสิ่งร้ายๆมันก็ยากที่จะเข้ามาหาตัวด้วย แต่ถ้าใครนะครับชอบทำแต่สิ่งไม่ดี ชอบทำแต่สิ่งเลวร้ายนะครับ แล้วจะมาหวังให้สิ่งดีๆนั้นเข้ามาในชีวิต มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ หรือไม่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ ดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจเสี่ยงดวงสักงวดหนึ่งนะครับ ก็ขอให้เรานั้นไปทำบุญสร้างบุญเสียก่อน ยิ่งถ้าเป็นการทำบุญแบบเราไม่เสียดายเงินเสียดายสิ่งของที่เราได้ทำบุญไปนะครับมันก็จะเป็นการสร้างพลังบุญบารมีให้กับตัวเราเองนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างมากถ้าหากว่าท่านใดทำได้นะฮะและเมื่อเรามีโชคลาภนะครับหรือโชคดีแล้วนะก็หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะฮะท่านว่าคนที่เสี่ยงโชคถูกรางวัลใหญ่ๆนั้นก็มักจะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่เสมอนะครับเพราะเชื่อกันว่าผลของบุญนั้นจะดลบันดาลให้ชีวิตของเขามีความสุขความเจริญต่อไปและบางคนเองนะครับเมื่อทำบุญทำทานแล้วนะฮะก็มักจะโชคดีมีลาภอย่างไม่คาดฝันก็มีเช่นเดียวกันครับ หลายๆคนชอบถามว่าเราควรจะเสี่ยงโชคในช่วงเวลาไหนดีนะครับซึ่งครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าคนที่เสี่ยงโชคแล้วนะฮะโชคดีนะฮะเขาเองก็ต้องทำบุญมามากพอด้วยนะครับและเวลาของดวงก็ต้องเหมาะสมพอดีนะฮะเชื่อว่าหลายๆท่านเองคงจะเคยได้ยินว่า คนนู้นมีดวงคนนี้ไม่มีดวงนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับครูบาอาจารย์ท่านว่าเป็นเรื่องจริงเพราะเรื่องของกรรมนั้นมันมีความซับซ้อนนะครับจนยากที่คนอย่างเรานั้นจะเข้าใจได้เพราะบางคนนั้นนะครับในอดีตชาติไม่เคยทำบุญมาก่อนเลยนะฮะพอมาในชาตินี้บางทีก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับแล้วจะเอาบุญที่ไหนมาช่วยให้มีโชคมีลาภมันก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับหรือบางคนเองนะครับก็กลายเป็นคนที่ไม่มีดวงในเรื่องเสี่ยงโชคเลยนะครับหรือบางทีแม้แต่คนเอารางวัลที่1นะฮะมายัดใส่มือให้ก็ยังไม่เอาไม่ซื้อนะครับเพราะกรรมที่ได้ทำลงไปนั้นนะครับอาจจะบังเอาไว้นะจนมองไม่เห็นโชคลาภของตัวเองหรือโชคลาภวาสนาที่จะเข้ามาหาแต่บางคนนั้นนะครับไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยนะครับกลับมีโชคลาภเกือบทุกงวดทุกครั้ง ซึ่งที่เป็นแบบนี้นะครับก็เพราะว่าพื้นฐานบุญของเขานั้น มาดีแล้วนะครับท่านว่าคนที่มีพื้นฐานดวงชะตาดีนะฮะย่อมจะมีโชคลาภอยู่บ่อยครั้งหรือคนที่มีบุญก็ย่อมจะมีโชคลาภนะฮะอยู่ตลอดเวลาครับ ส่วนบางท่านเองนะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้น นอกจากเลือกช่วงเวลาแล้วนะครับก็ยังเลือกวันที่ดีด้วยนะฮะซึ่งคนที่เชื่อในทางนี้ก็จะเลือกวันที่ดีที่สุดนะครับที่สอดคล้องกับพื้นฐานดวงชะตาของตัวเขาเองนะครับและเมื่อสองอย่างนี้มาบรรจบกันพอดีเขาเองก็จะมีโชคมีลาภด้วยนะครับแต่โชคลาภที่เขาได้นั้นนะครับจะใหญ่หรือเล็กนะฮะก็ว่ากันตามหลักของกฎแห่งกรรมด้วยแต่บางคนเองเมื่อได้โชคลาภมาแล้วนะครับก็อาจจะเป็นทุกขลาภนะที่เรียกกันว่า ได้ลาภมาแล้วก็ต้องมีทุกข์ใหญ่ตามมาด้วยเช่นกันท่านว่าหากเรามองในแง่ของกฎแห่งกรรมนะครับในช่วงเวลาที่เรียกว่าผลกรรมดีนั้นกำลังส่งผลอยู่เราเองก็จะมีความสุขทั้งกายและใจนะครับเพราะว่ากำลังได้รับผลของบุญที่เราได้ทำมาแล้วนะครับและเวลาแห่งความสุขนี้เองนะครับที่หลายๆท่านถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นหลายๆท่านเองนะครับจึงเลือกเอาเวลา แห่งความสุขนี้นะครับลองเสี่ยงโชคดูเผื่อว่าจะได้รับผลบุญที่ได้เคยทำเอาไว้แบบไม่คาดฝันครับ ท่านว่าคนที่ถูกรางวัลใหญ่นะครับก็มักจะเสี่ยงโชคอยู่กับเจ้าประจำนะครับที่มี เรียกว่าสายสัมพันธ์กันอย่างดีนะฮะและเหตุที่มีโชคมีลาภอยู่เป็นประจำก็เพราะอาจจะมีบุญเชื่อมสัมพันธ์หรือมีบุญร่วมกันอยู่นะครับและเมื่อถึงเวลาบุญเหล่านั้นก็จะส่งผลให้นะดังนั้นนะฮะถ้าใครอยากจะเชื่อมบุญนะครับกับคนที่เราจะเสี่ยงโชคด้วยเราเองนะครับก็ต้องหมั่นนะฮะสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็อุทิศบุญแบ่งไปให้เขาทุกครั้งนะครับหลังจากที่เราทำบุญไปแล้วนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับท่านว่าการเสริมบุญให้กับตัวเราเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับดังนั้นนะครับทุกครั้งที่เราอาจจะนอนฝันเห็นดวงวิญญาณต่างๆนะที่เราอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะครับหรืออาจจะฝันเห็นเทพเทวดาหรือใครก็ตามนะครับเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ควรจะไปทำบุญทำทานแล้วก็อุทิศบุญกุศลเหล่านั้นนะครับไปให้ท่านเพราะการมาในความฝันของท่านเหล่านั้นก็อาจจะมาบอกความในถึงโชคลาภนะฮะที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของเราก็เป็นได้ และการตีความฝันนั้นนะครับส่วนมากแล้วคนโบราณท่านว่านะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อบอกว่าให้ยึดหลักสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่านเหล่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นอายุพรรษาหรือวันเกิดหรือสิ่งที่เห็นในความฝันนั่นเองนะครับและถ้าคนที่จะเสี่ยงโชคเป็นผู้ชายนะครับมีความเชื่อกันว่านะครับให้บวก1นะส่วนท่านใดที่เป็นผู้หญิงท่านว่าให้ลบ1นะฮะและเรื่องของโชคลาภนะฮะจากการเสี่ยงโชคนี้นะครับท่านว่าใครจะโชคดีหรือโชคไม่ดีก็อยู่ที่บุญที่เรานั้นเคยสะสมเอาไว้ด้วยครับ หลายๆคนเมื่อมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคแล้วนะครับก็มักจะซื้อบ้านที่ดินหรือซื้อรถปลดหนี้สินนะครับหรือบางคนเองก็เอาไปแจกญาติพี่น้องเลี้ยงเพื่อนฝูงเป็นต้นนะครับท่านว่าการได้โชคลาภนะครับจากการเสี่ยงโชคนี้ก็ใช่ว่าจะนำความสุขมาให้เราเสมอนะครับบางทีมันอาจจะกลายเป็นทุกขลาภก็เป็นได้นะฮะเพราะบางคนที่เคยมีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขนะฮะแต่พอถูกรางวัลนะฮะหรือโชคดีจากการเสี่ยงโชคขึ้นมาเพื่อนที่ไม่เคยเจอมานานนะก็อาจจะมาให้เห็นหรือแม้แต่ญาติพี่น้องนะครับหรือเจ้าหนี้ก็จะพากันมาขอเงินมายืมเงินอยู่ตลอดก็ส่งผลให้ชีวิตนะฮะของคนที่โชคดีนั้นหมดความสุขจนกลายเป็นทุกขลาภมาแทนนะครับหรือบางคนเองนะครับก็อาจจะถูกกลั่นแกล้งนะจนเดือดร้อนจนอยู่ไม่ได้ก็ต้องหลบหนีไปอยู่ที่อื่นดังนั้นนะครับครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าหากเรามีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงใดก็ตามนะก็ขอให้นำลาภที่ได้จากการเสี่ยงโชคนั้นก็แบ่งไปทำบุญทำทานบ้างเพื่อเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองนะฮะเพิ่มพูนมากขึ้นตามหลักการสร้างบุญนะฮะของบุญกิริยา10ประการเพราะการสร้างบุญต่อการทำบุญต่อนั้น จะเพิ่มประโยชน์และความสุขให้กับเราต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะสิ่งสำคัญในการทำทานก็คือเป็นการลดความตระหนี่นะฮะความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะฮะหรือในทรัพย์สมบัติเพราะว่าในโลกนี้นะครับไม่มีสิ่งใดที่จะจีรังยั่งยืนฉะนั้นเมื่อเราได้มาก็ต้องใช้ไปแต่เราเองก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยและก็ต้องรู้จักเก็บรักษา ควรจะใช้จ่ายตามความเหมาะสมนะครับพยายามเลี้ยงชีวิตให้พอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อเมื่อเหลือก็นำไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากนะครับเพราะว่าผลบุญที่เราสร้างไว้นะครับมันก็จะย้อนกลับมาหาเราอีกก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นยิ่งประสบความสุขความเจริญครับ ขออนุโมทนาบุญและก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และก็รับชมคลิปนี้สาธุครับ